สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ เมื่อเราได้เข้ามาสู่ธุรกิจ AIMSTAR เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าใครๆนะครับ ก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นนะครับ แล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ตั้งใจนะครับ ที่จะทำธุรกิจ AIMSTAR เรามีเป้าหมาย เราโฟกัสเป้าหมาย เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ แล้วเราก็อยากที่จะมีโอกาสนะครับ ไปเที่ยวฟรีกับ AIMSTAR เหมือนกับที่คนสำเร็จหลายๆคนเนี่ยเขาทำกันนะครับ สารพัดความคิดของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเรียกได้ว่ามันรุมเร้าตัวเราเองอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์เราที่มักจะมีอยู่ในทุกๆคนเลย ที่มันจะคอยฉุดรั้งเราเอาไว้เสมอๆนะครับ โดยที่ตัวเราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับ สิ่งนั้นก็คือว่าเวลาที่เราตื่นเต้นต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เวลาที่เราตื่นเต้นแล้วก็ลงมือทำนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะอยู่กับเราเพียงชั่วคราว แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไม่เกิน สามสี่ วัน ระดับความตื่นเต้นต่างๆที่เคยเกิดขึ้น มันก็จะค่อยๆลดลง ลดลง ลดลง จนในที่สุดเนี่ยมันก็จะพาเราเนี่ยนะครับเข้าสู่วงจรชีวิตปกติ ไม่ต้องมีเป้าหมายก็ได้ ไม่ต้องสำเร็จตอนนี้ก็ได้ไม่ต้องไปเที่ยวตอนนี้ก็ได้นะครับ เอาไว้ค่อยไปทริปอื่นๆก็ได้ สิ่งเหล่านี้มันก็จะเข้ามาวนเวียนอยู่ในความคิดของเรา เมื่อความตื่นเต้นของเราลดน้อยลงนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เราลงมือทำธุรกิจ AIMSTAR แล้วเนี่ย แต่ทำไมเนี่ยเรายังไม่เข้าใกล้ความสำเร็จสักทีนะครับ นั่นก็เพราะสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่จะขอเรียกมันว่าตัวฉุดความสำเร็จ ที่จะมาคอยฉุดคอยดึงรั้งเราเอาไว้นะครับ ทำให้เราเนี่ยนะครับทำธุรกิจ AIMSTAR แบบชนิดที่เรียกว่าทำตามอารมณ์ มีอารมณ์ก็อยากทำ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่อยากทำ ตื่นเต้นก็ลงมือทำ ไม่ตื่นเต้นก็ไม่ทำนะครับ ถ้าเราเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นจากตัวฉุดความสำเร็จได้ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เรากำหนดเวลาเอาไว้เนี่ย มันก็จะถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับ ลองกลับมาประเมินตัวฉุดความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในการทำธุรกิจ AIMSTAR ข้อที่หนึ่ง ใช้สินค้าแบบใช้ใช้หยุดหยุด เรียกได้ว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้าง สินค้าใช้แล้วตื่นเต้นอยู่ สองสาม วัน ไม่ได้เกิดความรู้สึกอยากจะแนะนำสินค้าให้กับใคร หรือว่าบางทีก็คือเราไม่กล้าพอที่จะบอกเล่าเรื่องราวของสินค้าให้ใครฟัง เพราะว่าตัวเราเองก็ยังใช้สินค้าแบบที่เรียกว่าไม่ต่อเนื่อง ที่มันจะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง วันนี้ได้ใช้สินค้า พออีกวันนึงก็ไม่ได้ใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือสินค้าในกลุ่ม Vital Star วันนี้กิน พรุ่งนี้ไม่กิน อีกวันก็ลืมกิน วันถัดมานึกขึ้นมาได้ก็หยิบมากิน แบบนี้เราเรียกว่าใช้สินค้าแบบใช้ใช้หยุดหยุด ใช้แล้วเนี่ยนะครับไม่เกิดธุรกิจอะไรเลย เพราะเราเนี่ยนะครับไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นในตัวสินค้าให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองอย่างแท้จริง ไม่มีเป้าหมายที่จะ ใช้สินค้า จนทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ ที่จะสามารถใช้ดีบอกต่อได้ ถ้าเราใช้สินค้าแบบนี้มันก็จะฉุดความสำเร็จของเราเอาไว้อย่างแน่นอน ส่วนบางคนนะครับใช้สินค้าต่อเนื่องรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเราเองก็รักสินค้านะ แต่การบอกต่อเพื่อสร้างเป็นธุรกิจไม่สม่ำเสมอต่อเนื่องบอกต่อบ้างไม่บอกต่อบ้างตื่นเต้นก็บอกต่อพอหยุดตื่นเต้นก็หยุดบอกเล่าเรื่องราวของสินค้าเรียกได้ว่าบอกต่อแบบบอกบอกหยุดหยุดนั่นเองนะครับ ธุรกิจก็ไม่สามารถที่จะขยายจนทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องตั้งใจเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยว่าการใช้สินค้าของเราจะต้องต่อเนื่องสม่ำเสมอใช้จนเราเกิดผลลัพธ์ของการใช้สินค้าด้วยตัวของเราเองจนทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมีความตื่นเต้นที่จะบอกเรื่องราวดีๆของสินค้าสู่ผู้คนอย่างเป็นธรรมชาติธุรกิจของเราถึงจะค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน สอง สปอนเซอร์แบบทำทำหยุดหยุดวันไหนที่เราตื่นเต้นเราก็ออกไปสปอนเซอร์วันไหนที่ไม่ตื่นเต้นก็ไม่สปอนเซอร์บางคนนะครับบางเดือนสปอนเซอร์มาห้าคนแล้วก็หยุดสปอนเซอร์ไปสามเดือนถัดมาก็ให้การสปอนเซอร์มาอีกหนึ่งคนแล้วก็หยุดไปอีกหนึ่งเดือนเดือนถัดไปตั้งใจว่าจะเอาใหม่ละจะตั้งใจใหม่ละที่จะสปอนเซอร์แต่พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่ได้สปอนเซอร์อีกเรียกได้ว่าทำทำหยุดหยุดทำตามอารมณ์ทำแบบไม่มีเป้าหมายทำแบบไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงื่อนไขของความสำเร็จมันคืออะไรนะครับถ้าเรายังมีลักษณะของการสปอนเซอร์แบบนี้ไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่องไม่จริงจังเนี่ยแน่นอนนะครับตัวฉุดความสำเร็จเนี่ยมันต้องมาฉุดและก็ดึงรั้งความสำเร็จของเราเอาไว้ได้อย่างแน่นอน สาม มาเรียนรู้แบบเรียนเรียนหยุดหยุด ช่วงแรกๆที่เราตื่นเต้นเราก็อาจจะยังมาเรียนรู้บ่อยอยู่แต่พอวันเวลาผ่านไปบวกกับมาเรียนแล้วแต่ไม่ได้ลงมือทำผลงานก็ไม่ค่อยมีก็จะเริ่มเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำได้แล้วก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าเริ่มหยุดเรียนรู้นั่นเองมาเรียนรู้บ้างไม่มาเรียนรู้บ้างแล้วยิ่งไม่ชวนใครมาเรียนรู้ด้วยกันเลยเนี่ยก็จะยิ่งเรียนเรียนหยุดหยุดบ่อยขึ้นนะครับฉุดให้ความสำเร็จของเราเนี่ยค่อยๆถอยห่างออกไปถอยห่างออกไป เวลาเรียนรู้เนี่ย แน่นอนนะครับส่วนใหญ่เราก็จะจดบันทึกข้อมูลความรู้สิ่งที่เราประทับใจนะเอาไว้ในสมุดเพื่อที่จะเอาไว้ทบทวนในอนาคตตอนแรกก็มีสมุดจดอย่างดีพอผ่านไปสักพักก็เริ่มมีอาการจดบ้างไม่จดบ้างยิ่งการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับฟังคลิปฟังลิงก์ฟังพอดแคสต์ฟัง YouTube เนี่ย ยิ่งมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องอาศัยการควบคุมตัวเองเพื่อให้การฟังนั้นเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการเรียนรู้อย่างตั้งใจ ตอนที่ตื่นเต้นเห็นคนเขาฟังกันเราก็ลองฟังดูบ้างนะครับฟังแล้วตื่นเต้นก็ฟังต่อแต่พอเริ่มคุ้นชินก็เริ่มฟังฟังหยุดหยุด ไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วการฟังเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในบรรยากาศของธุรกิจทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นโอกาสมองเห็นแนวทางทำให้เรามีอารมณ์มีแรงบันดาลใจในการสร้างธุรกิจ การฟังทำให้เราได้เรียนรู้เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆจนทำให้เราตกผลึกทางความคิดเกิดแรงบันดาลใจมองเห็นแนวทางการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้เนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่าบางเรื่องอาจจะเคยฟังแล้ว เรื่องที่ฟังก็ซ้ำไปซ้ำมา ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าการฟังซ้ำๆจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเกิดขึ้นบางคนก็เลยสรุปแบบนั้นแหละนะครับก็คือเรียกได้ว่าสรุปเอาเองว่าเนื้อหาเดิมๆฟังแบบเดิมๆมันก็เลยเข้าข่ายแบบชนิดที่เรียกว่าสรุปผิดนั่นเองสรุปในแบบที่จะทำให้ตัวเราเองเริ่มไม่อยากฟัง ดังนั้น การฟังฟังหยุดหยุดมันก็เหมือนการเรียนรู้แบบเรียนเรียนหยุดหยุดความสำเร็จของเราก็จะถูกฉุดรั้งเอาไว้เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าสามข้อนี้มันเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างธุรกิจเอมตาให้เติบโตทั้งทางด้านความคิดแล้วก็การกระทำแต่ถ้าเรายังคงมีอาการทำตามอารมณ์ ทำทำหยุดหยุดองค์กรของเราก็จะไม่สามารถขยายการเติบโตต่อไปได้ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวฉุดความสำเร็จก็คือตัวเราพฤติกรรมของเราที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเองให้โฟกัสจดจ่ออยู่กับงานที่ทำได้แสดงให้เห็นได้ว่าเรายังไม่ได้ค้นพบความต้องการที่แท้จริงของตัวเองว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนเราอาจจะยังมองไม่เห็นโอกาสที่แท้จริงของธุรกิจเอมตาที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จเพื่อสร้างความสมดุลให้กับชีวิต คนสำเร็จต่างกับคนไม่สำเร็จตรงที่คนสำเร็จจะมองเห็นอนาคตที่เขาต้องการและคนสำเร็จจะไม่ทำให้ตัวฉุดความสำเร็จมาดึงรั้งตัวของเขาเอาไว้ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าลงมือทำงานพื้นฐานด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นมั่นคงเข้มแข็งแล้วก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจที่จะนำพาตัวเองแล้วก็ทีมงานก้าวสู่ความสำเร็จร่วมกันในธุรกิจเอมตา เมื่อไหร่ที่เราควบคุมตัวเองไม่ได้ตัวฉุดความสำเร็จมันก็จะเข้ามาควบคุมเราแทนที่ดังนั้นขอให้ตัวฉุดความสำเร็จได้หลุดพ้นออกไปจากตัวเราทุกคนเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้ทุกคนสำเร็จได้ในธุรกิจเอมตาสวัสดีครับ